ป้อนเขามันน้ำเนี่ยมันจะได้ไง
ข้างทางเลย
เปิดโพนะ
อืม
ข้างหลังผู้มีอีก
เอา
เอาเด้อผู้กินก็กินผู้เก็บเฮ็ดก็เก็บเด้อ
เอาเก็บเก็บนี่เอา
ล่าสุด
ปืดเอาแซ่บบอกพี่ฟิล์ม
แซ่บหลาย
เออเอา
เก็บก็เก็บ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ยังอยู่สวนป่าคลองท่อมห้วยน้ำขาวเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเฮามาเบิ่งเห็ดบดดินเห็ดบดดินหมดแล้ว
มีแต่เห็ดละโงก
พ่อแม่พี่น้องไปกินละแซ่บแซ่บ พ่อแม่พี่น้องก็ถามหาอยู่แบบนี้มาแต่ว่าเห็ดละโงกก็เก็บเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่
จ้ะ เห็ดบดดินเฮาถ้าเห็นก็สิเก็บดอกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเพิ่นยังบ่แจ้งดีนะ ภาวนาให้เพิ่นยังออกจ้ะ
งามๆเลยไฟมันที่ละโงกเห็น
แม่นแม่นไปไป
ป่าไป
ไปน้องเจ้านาย ดอกเดียววะ
เดียว
จริงจังเลยนี่ เดี๋ยวอีหลีจ้ะ ด่วนๆเลยเนาะ ด่วนๆเลยจ้ะ ถือกันกัน แค่นี้บ่
ข้างในถึงอีก
เก็บง่าย
ป่าที่ นี่ต้องดอกบานเนี่ย ระวังเหยียบ
ตรงนี้บ่
นี่น้ำตีนก็มีเดี๋ยวตีน
จ้าเอ๋
นี่เนี่ย
จ้าเอ๋ ใต้
ใช่เลย
จ้าเอ๋เห็นไปอยู่นี่
ยังดอกหินไว้อยู่
ฮัดขนาดเลยคนกัน เอาแบบนี้ก็ได้จ้ะ โอ้อันนี้บ่แม่นบ่ขึ้น เพิ่นฮัดขนาด เพิ่นฮัด เพิ่นนี่บ่แม่นเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องว่าฮัดบ่แม่นเลยจ้ะ
ไป
บ่ขึ้น
ใช่ครับ
เจอเห็ดแดงหนึ่งดอก เก็บแต้มเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ออกให้เก็บอีกนะเด้อปีหน้า ไปจ้ะ งอกขาวสองดอก
เฮ็ดจะวายปะเฮาแล้วเนาะ
จ้ะ สองดอก ดอกน้อย ไป นี่ พุ้น โอ้ย
เหลืองเต็มเลย
เหลืองเต็มเลย นี่ไงคนมาเก็บเดี๋ยวนี้ คนนั้นจะได้ไม่ไหว ละโงกขาวที่บ้านขาบักใหญ่คนเอา อยู่หั้นดอกหนึ่งบ่ อยู่นี่สอง เฮ้ย นี่เลย เฮ้ย อยู่หั้นอีก ให้เป็นนกก็ได้ เก็บเลยบ่ คนนั้นจะไหน หมอนเทศละโงกเลยบ่เฮา
เดี๋ยว เห็ดอื่นบ่ออกเลย ให้เฮาเก็บเลย เบิดแล้วสงสัย
ยังบ่แจ้ง รอให้เพิ่นแจ้งก่อน ดอกน้อยเพิ่น บอก
ดอกมันเน่าเลย
แม่น้องเจ้านายย่างขึ้นมาเห็นขาวๆ นี่ สิเปิดให้เบิ่งเด้อ เมื่อกี้นี่ ให้เบิ่ง กระจะกระจะ นี่ นี่
ก็ใหญ่ขนาดเนาะ
เป็นไง เป็นไง ขาวจั๊วะเลยว่ะ เห็นไหม เก็บเลยบ่ มันจะไหน เปิดแล้วก็สะออนเด้ ฟ้าวไปเด้ คนเริ่มมาเลยเด้ มีไข่นึ่งบ่ ไข่น้อยเพิ่น ไข่ละโงกขาวบ่ น้องเจ้านายแบบนี้
ไข่
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสุบลุบ พ่อน้องเจ้านายเอ้ย บ่อยากสิเอ่ย บ่อยากสิเอ่ยอีหลีเนาะ ถ้าสุบลุบหวา เหลืองเต็มเนาะ
ไข่น้อยปกไว้
ปกไว้เนาะ ไว้ ตัวนี้
ยังอีกด้วย
ใช่
โอ้ย ขวามือหลังศอก
ว้าว โอ้ย เปิดให้เจอเลย เอ้า นี่ดิ ยังน้อยอยู่ พี่ อะไรนี่ ป๊าด จุ่มนี่ แดงจ้ะ เพิ่นแตกซะเลยเนาะ
เสียงมาแล้ว มีแต่คนรู้จัก
แม่น เฮาบ่น่าซ่าเลย ไม่ใช่นะ มีดอกน้อยอยู่เด้ สีขาวเป็นแบบนี้เลย เก็บไปสมเพิ่นหน่อยนี่แหละจ้ะ ไป กวาดสายตามอง นี่ <laughs> ยังหลงเหลืออยู่ ช่างดอก นี่จ้ะ เสียดายเนาะ จุ่มหมูเพิ่นเน่าซ้ำเนาะ เพิ่นต้องทำไมเนาะ ไป แค่นี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
นี่เน่า เห็นแล้ว
ไป ตรงเลยพ่อแม่พี่น้องเห็น
สี่ดอกนั่งมันดี
โอ้ ที่เก่าเฮาได้นั่น สิได้นะ
ที่เก่าตรงใด
เอ้า ที่ก่อนที่เฮาเข้าบ่ได้หั่นเด้ ตรงนี้เด้
อ๋อ
ที่เฮาเก็บมือก่อนน่ะเด้ เฮาสิได้เด้ งามขนาดเนาะ สองดอกเลยเด้อ เพิ่นจะไหนเด้อ อันนี้
ไม่บัง
เอาจ้ะ โอ้ย ดอกน้อยให้เพิ่นเน่า เพิ่นบ่ถ่าเฮาจักหน่อยเนาะ
เน่าฝนหรือเปล่า
น่าจะใช่
โอ้ ข้างในผมดอกนึง
ไหน
อุ้ย
ไป เอ๊ะ เออ อู้ ไหนล่ะ โอ้ โอเค เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดตัวเล็กตัวน้อยเข้าไป
ฟาน
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ฟานเขาได้อีกซ่องสามนี่ อ้อมไปพุ่น
มั่นใจขนาดนี้นี่ ปอ ตัวใหญ่ปานนี้แหละ
เพิ่นว่าเพิ่นตัวน้อยติ
โอ้ย เมื่อย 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 ขออนุญาตกินแซ่บตอนนี้ ต้องกับบ่ห้ามเขาเนาะว่าอย่ารอด อย่ารอด นั่นบ่วิด เอ้ย มา
ลึกดอกเพิ่น
เอาจังใด พุ่นน่ะ บ่ได้ใหญ่สู้เด้ หักใส่ตะกร้าก็จะ เป็นหมวกเลยอะ เป็นร่มให้อาหารตะกร้าเฮ็ดเฮาเลย สองดอกเนี่ยบ่เพิ่นจังได๋ ถ้าได้เจอไข่เพิ่นเนาะ คือสิว้าว
เหมือน
เต็มเลย ไป พ่อแม่พี่น้อง หลายปะคะคนนะ รถ ป๊าด เจ้าคือเอามานำเนาะ สาวกระโปรงสีชมพูนี่ กางเกงสีชมพู อะไรจ๊ะ <laughs> แตกคึบๆเลยจ้ะคนป๊าด ไป มา เมื่อกี้นี่เราถามเพิ่น ได้บ่ ได้อยู่ พอกินอยู่ เขาจะว่าบ่สู้คน คนหลายกว่าเห็ด เห็ดหน่อยเดียวก็เจ้า พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่รถแม่น้องเจ้านายถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย เป็น 10 คันเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ จอดอยู่ฮะ
ไปตลาด
ตอนเฮามาฮะ มีอยู่สองคันจ้ะ เป็น 10 เลย เฮ็ดออกนำทางมัน เพิ่นบ่เห็น
เดี๋ยวตาเขาเจ้า มันเป็นไข่ที่เดี๋ยว
บ่ มันเป็นป่า <laughs> เบิ่งหั้นนะ นี่ ก็เป็นทางย่างอยู่ด้วยจ้ะ แต่ว่าเห็ดอะมักออกในป่าเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ ก็เลยบ่อยากเห็นเท่าไหร่ ไป ไปจ้า ไป ลุยต่อจ้า เรียงอีกแล้วจ้ะ
ต้นไม้บัง
จึ๊บ เอาเลยเด้อ มีอีกคนจะนั่น โอ้โห มีดอกเพิ่นนี่นะ ปานนั้นก็เป็นสาวน้ำหมูเนาะ เบิ่งดอก แมงกะหนุนเพิ่นน้องเจ้านาย เพิ่นอยู่ใต้ต้นไม้ เดี๋ยวนี้ป่ะ เฮ้ย พอได้หาอยู่จ้ะ ไป นี่จ้ะ เห็ดเผาะไปนี่ ยังอ่อนๆอยู่เลย เอาบักใหญ่ ไป มาลุ้นกัน เฮาจะไปหาเห็ดหยังอีกจ้ะ มา เพนไป นี่นะ เห็ดอยู่ป่าไผ่
โอ้ ไข่เห็นบ่
อ๋อ อยู่ในพู้น <laughs> เฮาบ่เห็น เฮาหาก็เห็นตอนต้นซี่นี่แหละ มา เริ่มเลยจ้ะ อ๋อ เมื่อกี้นี่ย่างใกล้สิฮอดน้องอิ๋วแล้ววะ เห็ดดอกบักใหญ่ กำลังชุบลุบเลย อีกนิดเดียว แต่น้องอิ๋วย่างฮอดก่อน เสียดาย
มุกแท้
จังหวะมืดแล้วบัดนี้ นั่นน่ะ เห็นไหม ข้างในพู้น มีเฉย ไหนวะ
ดึกดอก เอาข้างบน
เฮ้ย อะไรกันนะ ส่องดูข้างบนสิลูก เขาของเพื่อนเลย
นี่ดิ
ของเขาเยอะแยะ โอ้ย ดอกใหญ่ เห็ดละโงก เอ้ย สิเอามันจังใดนี่
นี่ดิ ข้างในสิ
บ่เด้งเอ้ย ก็เด้งเอาดอก วุ้ย จะเอาจังใดอะ
ไปจิ้มเอาจี
โอ้โห เอาตัวดึง ดึง ดึงอันนี้ให้นี่ ขออนุญาตด้วยจ้ะ เด้ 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 นี่เด้ โอ้ย หมดแล้วบ่สินี่ ไป นี่ เพิ่นนี่ ยังอีกเฉย เห็นไหม นี่จ้ะ ฮากไผ่ติดเพิ่น เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะ ไป เอาตัวเห็นก่อนจ้ะ บอกเด้อ บอกเด้อ ตัวใดให้ดิ น้ำมือเพิ่นเลย เป็นกันนะ ว้าว
นี่เขียวไปเลย มาออกอย่างนี้ในฮากไผ่
จังวะ เห็ดระโงกเหลืองใช่ไหม ที่จริงเห็ดระโงกขาวเนาะ มาออกในป่าไผ่ หันมา สองไข่ได้ไหมคะ
สอง สาม สอง
นี่ เกาะขึ้นมาทางนี้ นี่จ้ะ มีอีกแน่ ใดว่าเหลียวมาเห็นอยู่ หมดแล้วบ่
เนี่ยหามันก่อน
รอบที่เท่าไหร่คะ
ไม่รู้
ตรงนี้
เมื่อยแต่ย่างแล้ว
ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่ ยายเพิ่นเก็บได้ไหม
เห็ดเผาะ
ได้ไหม
ได้อยู่ ธรรมดา
นี่จ้ะ เก็บเห็ดน้องยายเพิ่นเก็บเห็ดเผาะ ก็น้องเจ้านายเพิ่นถามเมื่อกี้ ไป มาจ้ะ ดอกงามๆ หนึ่งดอก โอ้ บงกี่แบบ นี่ ไป จะใส่ตะกร้าของจ้า
เกือบเต็มอีกคือเก่า
เกือบเต็มอีกคือเก่า แต่ว่าย่าง โอ้ย สุดยอดเลย เจออีกเลย ยังบ่ทันได้ไปใส่เบิ่งผ้าก็เปลี่ยนเลย ไป เก็บปิดคลิปเลยเนาะ น้องอิ๋วเนาะ
ลาพ่อพี่น้องไปได้เมื่อกี้นี้
อุตส่าห์ลาเลยดิ แม่ ลาแล้วก็มาใหม่
มาเจออีกอยู่ข้างรถจ้ะ ดอกสวยๆ เลยจ้าบ้า
แม่สิได้ย่างหาอีกบ่
จักว่า
ห่วย
จนเมื่อยย่างเลยดิ
ตั๋วให้ย่างว่าเพิ่นตั๋วให้ย่าง สีแจ่มแจ้งค่ะ โอ้ย ดอกนี่ พ่ออีแม่เฮ็ด ป๊าด ใหญ่คาลักคาโล
ใหญ่กระดอกกระเดีย ใหญ่โพดใหญ่เหลือ ไป ลาพ่อแม่พี่น้องอีกเลย ไปจ้า
ไป บัดนี้กลับบ้าน
กลับบ้านของแท้แล้วจ้า
ปุ่นใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า
นี่ เต็มกว่าเก่าอีกบัดนี้
นี่หยัง
กินข้าวเฝ้า
จ้าไม่ได้มาพี่ ขออย่าไปแดกเด้อ
เบิ่งมาเบิ่ง
เอาแบบนี้เลยเนาะ
เออ นี่เลย อย่าไปแดกนี่จ้ะ นี่เห็ดเฮากันนี่ มันข้าวเปล่าเห็ด ข้าวเอาข้าวมากินนำนี่จ้ะ เบิ่งเบิ่งแม่
ป้อนมันนำแน่ มันสิได้ใหญ่ ป้อนข้าวมันนำแน่ มันสิได้ใหญ่
ข้างทางเลย
เปิดโพนะ
ข้างหลังผู้มีอีก
ขอไปจ้ำมันเลย มันจะปานนี้
เหลือง เดี๋ยวขอปั้นข้าวก่อน
มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเด้อครับ
เฮ็ดก็อยู่นี่บ่ต้องยากพ่อพี่น้องจ๋ากินข้าวไปนำเนาะ ไปเบิ่ง
ปิดคลิปไปสองเรื่อง
ถ้ามึงจะมีอีกแล้ว
มี
ข้างทาง
เดี๋ยวต้องไปทาง
ไม่ยังเมื่อกี้จะขึ้นรถเหรอเด้อ บัดนี้ว่าห้องกับกินข้าว บัดนี้สิกินหน้ารถ บัดแล้วลงมากินข้างล่างดีกว่า นี่อย่างคนคือกาย เฮาคือกาย
เฮานั่งกินข้าวอิ่มก่อนแล้วจังเก็บ ชิวๆ บ่มีไผกล้าแย่งเฮา
ก็ยังว่าคนหมานกินข้าวกับหมาน
ไป ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ เฝ้าอยู่นี่ก่อนเนาะ
ขออยู่นี่ก่อน ให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่
ป้อนข้าวมันนำเนี่ย
ป้อนข้าวมันนำแน่
เอาปลาแดกตอนนะนะ ป้อนมันนะ
เฮ็ดไปเลย ขอกินข้าวก็จะแบบนี้
เอา เอ็ดหยังพ่อใหญ่ ยังกินบ่อิ่มเนาะ เออ เอาเอ็ด เอา
กิน เอาเด้อ ผู้กินก็กิน ผู้เก็บเห็ดก็เก็บเด้อ
เอาเก็บเก็บ นี่ เอา
ล่าสุด
ปื๊ด เอา แซ่บบ่พี่ฟิล์ม
แซ่บหลาย
เออ เอา
เก็บก็เก็บ กินก็กิน
เรียงซ้ายไล่เลยพ่อพี่น้องพุ้นนะ ออกข้างทาง
เปิดอีกก็เจออีกเด้ออยู่
นี่เมื่อกี้นี่ขึ้นมาสาม เปิดอีกเจอสี่พ่อพี่น้อง
เจ้าที่อยู่นี่มัก เอ้ย จ้ำแจ่ว
แจ่วบอง
แจ่วบอง
ซื้อแจ่วปลาแดกมา เอ้ย เฮ็ดแจ่วปลาแดก
เฮ็ดแจ่วหัวโปก อันนี้จำให้เพิ่นกิน ความเชื่อ
แม่น โอ้ คือสิแซ่บเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
อันนี้มันเป็นโตเลย
เอาผักมากินนำจักหน่วยเด้อ
บ่หมดได้พ่อพี่น้อง
ไข่ไก่เบิดละติ สิเอาไข่เห็ดวะ
แม่นอยู่
มา มา มาพี่ มาพี่
ผู้กินก็กินแบบนี้พ่อพี่น้องจ๋า กินข้างเห็ดนี่แหละเฮา
โอ้ย อยากให้เพิ่นขี่รถไกลมาเลยอยู่เนาะ กินข้าวเฝ้าเห็ด กินข้าวเฝ้าเห็ด เนาะ นี่
คือเจ้าเข้าไปหยังสันดอก พี่ นี่นะ เห็ดอยู่พี่ข้างนอกพี่
เอาเดี๋ยวนี้กันเด้อ
เอา ป้าด นี่พ่อพี่น้องเบิ่ง อุ้ย งามคักงามแน่
พี่เห็น
มาอยู่ห้องดอกแบบนี้เป็นดอกไข่ดาว
คือเนาะ
ใช่
กำลังดีเลยได้นี่
แม่น ดอกไข่ดาว
เยิ้มหรือบ่เยิ้มล่ะ
ไข่ดาวเยิ้มๆ สิ มันพุดออกมา
พี่ดอก
โอ้ย เต็มมือเลยตามมือ
ป้า เอาใส่ตะกร้า ดอกเพิ่นกำลังงามเลยนะ นี่นะ ได้หลายกว่าเก่าอีก
เอา อย่าฟ้าวเมือ เบิ่งอีกสักก่อนจ้ะ
สองเทื่ออะไรได้บ่
เจอแต่ข้างทางบัดสิมา นี่ถ้าเฮาบ่แวะกินข้าวก่อน เฮาก็บ่ได้เจอ แม่น โอ้ สิอิ่มละอิ่มเถอะเว้ย
ไปสิเมือป้าเลยได้นี่ ไป เก็บของรถจะบัดนี้
ไปกลับบ้านจ้า ไปเบิ่งผลงานกัน
นี่ผลงานของเฮา นี่กับนี่ อันนี้ของน้องอิ๋ว ได้เห็ดแดง
นี่ของน้องอิ๋วนี่
นี่ อันนี้เห็ดแดง อันนี้เห็ดละโงกบาน ยา พอแล้ว เอาคืนมา โอ้ย นี่ดอกเดียว ดอกนี้ที่ได้งามๆ มีดอกเดียวแล้วน้องอิ๋วได้เนี่ย
ได้อยู่
<laughs>
คือคนเจออยู่ดอกเนาะ
เออ เห็น เห็นนะ นี่จ้ะ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็สิพากันกลับเลยเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็
มาเบิ่งใกล้ๆ บ่
มาเบิ่งใกล้ๆ บ่ อย่ามาพ่อน้องเจ้านาย เพิ่นอยากอ้าง เพิ่นอยากอ้าง เอาเล็งตะกร้าให้ก่อนเลย เออนะ
นี่ของน้องอิ๋วหลายอยู่ นี่เด้อจ้ะ
หลายหลาย อันนี้ของเฮา
พอได้แกง พอได้แกงอยู่ดอกจ้า
พอได้แกงหม้อใหญ่ๆ เติบแหละ
เพิ่นไกลทางมาก็พอได้แกงจ้า บ่หลายปานใดหาก็มา เพิ่นว่า
ผู้ใดก็เต็ม เฮาบ่ได้เห็ดระโงกขาวคือเพิ่นเลย ของเพิ่นมีแต่ดอกแบบ เอาสิเอาหยังมาเปรียบอะ ดอกใหญ่ๆ ของเขาเจ้าในตะกร้าหาไผก็ได้ บัดของเฮาบ่ได้ส่ำเนี่ย
เห็ดน้ำหมากก็ได้
ไป สิขอลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อจ้า บัดนี้ เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
มาไกลไกลได้นี่